โอ้ยไผ่ต้มกาแฟหอม คาราเมลแรก ยังไม่ออกยังไม่นั่นนั่นนั่นออกแล้วควันตลบอบอวนอุ้ยกำลังออกยังไม่หมดสวัสดีค่ะทุกคน หอมกาแฟจริงๆ รู้สึกจะออก งบเงียบสงบงบเงียบสงบแล้วโอ้ยเนียนกริบ เฮ้ยพอดีเลย นิดมี น้ำฟักทอง แวะมาดูเด็กแป๊บนึง <laughs> ไม่อยู่บนเก้าอี้ <laughs> นอนมุดอยู่นี่ค่ะทุกคน ผ้าปิดหน้าด้วย โอ้โหสวัสดีค่ะ <laughs> ชีก็หลับต่อ เอาผ้าปิดหน้าไม่ได้สนใจเราเลย ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราก็ไปทำกาแฟของเรากันค่ะ โอ้โห มันเยอะมาก แต่อย่างเดียวไม่ใช่เราชิมก่อน อืม อันนี้ไม่ใช่ใส่น้ำตาลเลย หวานธรรมชาติ แต่น้ำฟักทองอย่างเดียวไม่พอแน่ๆสำหรับเรา <laughs> จำได้ว่าซื้อโยเกิร์ตไว้ โอ้ นี่ไง ใส่โยเกิร์ต จะทำเป็น อุ้ยหอมกาแฟ <laughs> ทำเป็นกาแฟ น้ำฟักทองโยเกิร์ตกันค่ะ ว่าแล้วเราก็เอาโยเกิร์ตใส่แก้ว แล้วก็ ง่ายๆเลยค่ะ <laughs> ใส่น้ำฟักทองลงไป อุ้ยแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จะไป เก็บมะนาวดีกว่า เอามะนาวใส่ด้วย เว้นไว้ให้กาแฟ สักช็อตเดียวก็พอนะ โอ้โห สุดยอด มา <laughs> เด็ดมะนาวกันค่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่ <laughs> ครึ่งลูกจ้า อือหือ เด็ดใหม่น้ำ <laughs> ไม่ได้ทิ้งไว้น้ำอาจจะยังไม่เยอะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วกาแฟ หอมเนียนกริบทำลายไหล ไม่รู้จะเป็นชั้นสำเร็จไหมนะอ้ายเลอะเลอะอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> แยกชั้นนิดหน่อยแต่ว่าเลอะเยอะเลย เช็ดก่อนถ่ายรูปเดี๋ยวภาพไม่สวยงาม <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ นี่สำเร็จแล้วก็แยกชั้นสวยงามเป็นชั้นโยเกิร์ตชั้นน้ำฟักทองแล้วก็กาแฟโอ้ยสวยงามไปอีกเอามาชิมใกล้ๆลูกสาว หลับไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน ขอซด ด้านบน อืม หอมกาแฟ เนียนสุดๆ แล้วก็ น้ำมะนาวอ่ะเราบีบใส่ก่อน แต่ตอนเนี้ย ขึ้นมาปนกับกาแฟด้านบน อร่อยมากๆเลย กลมกล่อม ไม่มีรสเปรี้ยว ไม่มีรสขม หวานปลายลิ้น แต่หอม หอมกาแฟแล้วก็หอมมะนาวนะ เพราะเรายังไม่ได้คน ทีนี้เราจะคนให้เข้ากันทุกสิ่งอย่าง อ้าย จากสีสวยๆ <laughs> สีสวยๆนี่คนละนะ คนละนะ โยเกิร์ต น้ำฟักทอง แล้วก็กาแฟมะนาวคนกันเรียบร้อย อืม อืม มัน มันสดชื่น มันละมุนละมุนอะ เนียนๆ แล้วก็ หวานหวานมันมันเปรี้ยวเปรี้ยว หวานธรรมชาติ หวานนิดๆจากโยเกิร์ตด้วย อืม แต่ว่า ยังกับโดน แบบฟักทอง หนึบๆ <laughs> ไม่ได้กัด <laughs> คือกลืน กลืนโดนน้ำฟักทอง อืม แต่มันก็เป็นอะไรที่ ลงตัวแล้วก็ เข้ากันเหมือนกันนะเนี่ย เมนูอะไรของเรา คอไม่เอิมแน่นะคุณนิด <laughs> What does it mean คอเอิม ไทโรท็อกซิโคซิส <laughs> คอหอยพอกเป็นพิษหรือเปล่าคุณนิด ไม่นะคะ อืม รับประกันได้ กินไปหลายเมนูแล้ว <laughs> อร่อยสดชื่นมากเลยค่ะ